ไม่มันมามึงไม่มึงไม่ต้องไม่มึงฟังมึงมันถามอะไรมึงมึงมึงก็ไม่ต้องตอบมันเพื่อนมันโดนเพื่อนมันโดนไปมันจะมาเอากับเพื่อนมันด้วยอุ้ยใครใส่มึงรูปยีราฟใส่มีแสงมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ตอนวันนี้
มึงมรสุมทุกทุกด้านเลยว่ะเหี้ย
ไม่พี่คิมเมื่อกี้ก็กินนางมันแอบแซะนะแอบแซะพี่
อ๋อขอโทษแทนน้องด้วยครับ ไม่รู้ว่าน้องคนไหน
ให้น้อง
ไม่ผมอยากให้ให้เพื่อน
คนไหนอะครับ
น้องให้หน่อยอะเพื่อน
มันมาเล้านะ
อะไรครับพี่
มันมาเล้า
มาเล้าเหรอ
กูถามว่ารถมึงเต็มไหม
ไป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 ด้วยกัน
มึงแล้วมึงอะเต็มไหมมันด่ากู
วันวันนี้มีอีกคู่อะเด
ก็คือมึงลั่นใส่มาแล้ว
นั่นที่ไหนกูไม่ได้ลั่นกูก็บอกว่ารถเต็มไหมกูนึกว่าเพื่อน
โอ้นั่นแหละมัน
แล้วมันก็บอกว่ามึงมึง
กูว่า
มันบอกว่ามึงด่ากูต่อว่ากูเต็มไหมกูก็บอก
ผายแล้ว
ไม่มันไม่เป็นไร
เออ
ไม่เป็นไร
ก็
มิลเลอร์
ชิว
มิลเลอร์
มันก็มันก็ให้ดูคนขับดิ
ตรงที่มึงโดนเราหน้าร้านสเตเดียมมาดิ
คลิปบอกไม่ได้มีผมปิด overlay ไว้ลืมดูดูเน็ต
ไม่ต้องเรียกให้มันนะไม่ต้องเรียกให้มันนะ
ไอหูหมาครับไอหูหมาใส่หมวก
ไม่ไม่ต้องคุยอะไรกับมันก็ได้
ไม่คือ
ปล่อย
เมินเมินเมินไม่เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือผมอะ
ฝากเรียกมันหน่อยดิน้องผมเรียก
ไป รอรถรับหน้าร้านใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมก็เลยถามว่าไอ้ผมบอกให้คนมารับใช่ไหมแล้วมันมีรถไอ้รถเหมือนไอ้แซก
ไม่ไม่มันมามึงไม่มึงไม่ต้องไม่มึงฟังมึงมันถามอะไรมึงมึงมึงก็ไม่ต้องตอบมันมึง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 ฟังกูนะ มันมารับเพื่อนมัน มันมารับใบกับเพื่อนมัน เพื่อนมันโดนเพื่อนมันโดนใบมันจะมาเอากับเพื่อนมันด้วย
แล้วเหรอ
เออ ก็นี่ไง ไอ้ไอ้หมอกำลังไอ้หมอกิจกำลังไปจัดการเนี่ย
ตอนนี้คือแค่มึงอย่าอย่าพลาดอ่ะคือตอนนี้คือกำลังจะให้มันโดนโดนอยู่อ่ะ
เออให้มันให้เป็นทีละเคสก่อนเอ้ยทำไมตัวกูมันวาวะ
เด้งมันปุ๊บเท่ากับมึงก็ติดเรื่องกับมันอ่ะ
ครับเรียกมายังครับนานนานละเริ่มนานละเริ่มหมดละ
เดี๋ยวดีเอียว
ครับแถวนี้มีอดีตสมาชิกแก๊งโตที่แก๊งแตกไปแล้วหรือเปล่าครับ
ใช่ไหมครับตอบหน่อยครับ
โทษครับโทษครับโทษครับ
ไอโตครับไอแก๊งโตอ่ะไอโตครับ
พี่พี่คิมยับเลยพี่
เพื่อน
พี่กิต
เพื่อนผมเหม็นเลยเพื่อนผมเหม็นใบยาสูบครับ
เรื่องเอาลง
ตายที่ไหนอะ
อะไรนะ
ตบบุหรี่ออก
ตายที่ไหน
ตายที่ไหน
เดี๋ยวเอาซัมมาเอาคนเข้าก่อน
ชื่อมัน
จะได้เอาคนเข้าได้
นิ่งไปเปล่านิ่งไปเปล่าไอ้
อยากเป็นสบายเด้อ
ตอนที่ตอนที่ตอนเขาให้สู้ไม่ใช่เหรอสำหรับใครที่มาเรียน
ไอ้นิกไม่ไอ้นิก
เกินอะไรวะ
ไอ้นิกไอ้นิก
เป็นหินดีเลยเนี่ย
ไอ้นี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนเหรอนิก
โทษครับโทษครับพอไม่หลุดโทษครับ
อุ้ยใครใส่มึงรูปยีราฟใส่มีแสงมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่มันไม่เฟี้ยวเลยเอ็มดี
น้องน้องผมเรียกนานแล้วเนี่ย
มายังครับ
อยากอยากเฟี้ยวเดี๋ย
เอาใบมา
ทำไมเอ็มดีเป็นแก๊งอื่นเอ็มดีสู้ไปแล้วมั้ง
เริ่มจะหมดความอดทนละ
กลัวไดมอนเฮดเฉยนี่กลัวป่ะครับ
ตอบเนี่ย
ไม่มีใครคุยด้วยเลย
เออผู้ใหญ่ตอบ
ไม่เก่าแต่เอาบอกอ่ะ
มึงไม่ต้องมาหลุดนะ
ผู้ใหญ่ถามเราต้องตอบนะครับ เอ็น เอ็ม ดี
ปลุกไฟในตัวเองหน่อยดิ
ไปลงไบโอป่ะไปลงไบโอป่ะ
เออมึงมึงบอกไปลงไปโอเออไปไปโอไปไปโอก่อนก็ได้
ไปลงไบโอป่ะไปลงไบโอป่ะ
โตโต
ไบโอเลยเหรอ
โต
ตีตีตีแก๊งนี้ก่อนนะค่อยเล่นกับมันตีแก๊งนี้ให้เสร็จก่อนเรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยไปเล่นกับมันค่อยว่ากันแผนต่อไป
รถไปลงไบโอกันเลย
ไปโอดีกว่าไปเอากรอบไป
บอกบอกรถไปไปด้วย
ขึ้นมาวินไปก็ได้
คิมมาพี่คิมขึ้นมาพี่
ไบโอแก๊งโตอ่ะแก๊งตะคิมอ่ะไหวเปล่ามึงไหนมึงบอกว่าไหนมึงบอกมึงจะทำผลงานโชว์กูไงวะ
อุ้ยกูเป็นสไปเดอร์แมนไอ้เหี้ยตัวกูเป็นสไปเดอร์แมนไอ้เหี้ยนิกไอ้สัตว์กูเป็นเองเลยไปดิไปลงไปโอกันให้หมดดิไปคิมไปเลยคิมคิมคิมไปไปคิมไปคิมไป
ไปไป
ลังว่า
อุ้ยพี่นายหันไม่อยู่อ่ะพี่หันอยู่ที่หันลั่นนั่นน่ะ
โจต้าคืออะไรครับอ๋อนักเตะผมผมเห็นแล้วครับอายุอายุอายุเท่าไหร่อ่ะแล้วเสียแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ดันนะมามาทุกคนเลยลงดันมาทุกคนเลยมา
ก็บอกแล้วนะว่าไป
เฮ้ยพี่คิมมาดิพี่คิมมาเลย
อะไรกิจกรรมกิจกรรม
ลงดันมาลงดันมาให้หมดเลยมาให้หมดเลย
เออได้ห้องนะได้ห้องหนึ่ง
ตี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 แก๊งอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปอันนี้แก๊งมันต้องการอะไร
ผมอยากตีตอนนิกมาติดปืนแล้วอ่ะ
ตีแก๊งเลยครับวันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกู
ใช่ใช่พี่ชาย
เออก็รอให้นิกไอ้นี่นิกติดปืนก่อนแล้วก็ให้คนมันมันครบมันอะไรก่อนแล้วค่อยค่อยค่อยไปค่อยค่อยไปเล่น
นี่กับพี่ชายใช่
พี่ตอนวันนี้ตัวไหน
มุมมรสุมทุกทุกด้านเลยว่ะเฮีย
ไม่พี่คิมเมื่อกี้กากินังมันแอบแซะนะแอบแซะพี่นะ
ไม่เขาเรียกว่าบททดสอบชีวิตพี่ตอส
แม่งมรสุมทุกด้านเลยว่ะ
อยากโดนอีกหรือเปล่าเนี่ยเคลดี
มันมันขึ้นไม่ได้โอโซนมันขึ้นไม่ได้น้องถอยถอยแต่มันขึ้นไม่ได้ตัดโอโซน
พี่คิมไม่ต้องแคร์เลยนะพี่ไม่ต้องแคร์นะ
อายุเท่าไหร่พี่ตา
รักพี่ตลอด
อ่าหนึ่งสล็อตต่อเจ้าใครเข้า
หารหนึ่งเหรอ
กูจะขึ้นอยู่น้องมันขึ้นไม่ได้ไอ้สัตว์มึงก็ถอยมันขึ้นได้หน่อยดิเฮ้ย
เออยากเลย
โทษทีโทษโทษ
แทนซัมเมอร์ด้วยประเด็นอะ
เออ
เป็นสล็อตชั่วคราวเพราะว่ายังไงพี่เปาต้องกลับมา
พี่เปากลับมาไม่ว่าหรอกแต่มันมันสล็อตหนึ่งเอาเขามาปุ๊บคนแบบว่ามันเข้ามาชั่วคราวมันไม่มีใครอยากมาเข้าหรอกชั่วคราวบอกให้ คนคนชั่วคราวต้องเป็นคนของเราเอง
อืมเอาใครที่มาช่วยเล่นได้ช่วงเนี้ยช่วงที่
เกียรติครับไอผมผมกำลังไปลงไบโอนะผมทันไหมนี่พี่ ผมตายจริงนะ
ทันทัน
ไม่ได้โกหกดูเลขไอดีผมได้ครับพี่ไม่ได้เพิ่งเข้า
มี เห็นพอดบอกมีเพื่อนพอดนะแต่เดี๋ยวแบบ
มันต้องการอะไรผมไม่รู้ผมไม่รู้เป็นนึงนะผมเปิดกล้องให้
ให้เดี๋ยวลองให้ตอนเลือกคนก่อนแล้วกันมันมันไม่ใช่มาถาวรนะเอาแค่มาแค่มานี่เฉยนะ
เออแค่แบบแค่ช่วยเฉย
แค่มาเล่นแทนพี่เปาไม่กี่วันนะ
บอกว่าแบบมึงคุยอยู่
โหลห้องหนึ่งนะ เอ็ม ดี อ่ะ
ไอ้ยกำลังไปนะกำลังไปนะ
ไปไปลงไบโอกัน
มึงมาลงรันด้วยกันมึงก็ช่วยกันนะเว้ยอย่าอย่ามีปัญหาแบบครั้งที่แล้วนะ
อ๋อเหรอ
ฮัลโหลเพจบัตรไหมนี่
ดีดีพี่มาลงดันนะดิ
โอเคโอเค
มันสล็อตสุดท้ายมันมันพูดยากว่ะเอาอะสมมติเอาไอ้มันไม่มันไม่มีใครมาต้องถามมะเขือว่ะ เบอร์เขือเบอร์อะไรวะสามแปดสามสามเหรอสามแปดแปดสามถ้าเป็นพวกไอ้เขือได้อยู่ไอ้เหี้ยวันนี้เล่นเต็มระบบเลยตาหวังเขาอยู่ไหน ว่างไหมว่างไหม
พี่
อะอะไรนะ
ว่างว่างพี่
ออกแก๊งแล้วมาเข้าแก๊งพี่ก่อนปะแบบปลดกูดาวอะ
เอา
ครับเดี๋ยวเพื่อนผมมาช่วยครับ
อะไรนะ
เอาไอ้จัดไหม
ไอ้จัดออกแก๊งนานยัง
รอตอนก่อนละกันว่าตอนเจ้าไง
ไอ้จัดยังไม่ออก
โอเคโอเค
เฮ้ยสมมติว่าเรายังไม่มีลี่กันอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วสมมติว่าเราปลด cooldown กิจแล้วมันมาเข้าแก๊งเราได้ปะ
ได้ดิ
ได้ครับได้หมดเลยปลด cooldown ได้หมดเลย ตอนนี้ไม่มีรี่สามารถปลด cooldown ได้อะไรได้หมดเลย
โอเค
เอา
ไอ้ไอ้ไอ้
ใคร
ไงโอเคไงแป๊บนึงไอ้เขือสรุปยังไงเนี่ยมึงจะมาเล่นไหม
ได้ครับได้ครับพี่ต่อได้
ไปไปไปออกแก๊งไป
โอเคครับโอเคครับ
ไป วันนี้กูกูกูเมื่อวานนี้กูเจอไอ้ไอ้ฟ้าชนรถแล้วแก๊งแก๊ง แล้ว
ไม่แต่แกงพี่เนี่ยโดนน้ำมันเฮดเล้าอยู่เนี่ย
เออให้มันจบไปทีละเคสก่อนเดี๋ยววายฟ้าก่อนมรสุมแม่งลุมเล้าไอ้เหี้ยทั้งกากีนังทั้งไดมอนเฮดไอ้เหี้ยอะไรหมดเต็มไปหมดเลย
โอเคโอเค
นี่แหละตัวจี๊ดเมืองไทยเหี้ย
อยากได้คนสั่งไฟได้ผมแนะนำพี่พอสอะพอสโก
เออ
เรียกแลนมีใช้นี่
โหลดตามน้องๆให้ผมหน่อยดิ
ว่างใช่ไหมพี่ตอด
อะไรนะครับ
ตามน้องๆกลับมาให้ผมหน่อยดิเพื่อน
ได้ผมไม่นี่
เพื่อนอะไรเหรอครับ เพื่อนอะไรครับ
เพื่อนเพื่อน
น้อง น้องไหนครับผมไม่รู้จัก
เห็น
น้องอะไรครับ
อะไร
น้องอะไรเหรอครับ
ก็เห็นน้องชอบชอบกวนนะครับ
ฮะน้องน้องกวนกวนใครเหรอ
เพื่อนอ่ะกวนผมน้องในแก๊งเพื่อน
แกชอบมาเก่าใส่ผมอ่ะ
อ๋ออ๋อขอโทษแทนน้องด้วยครับ ไม่รู้ว่าน้องคนไหน
ให้น้อง
ไม่ผมอยากให้
ขอโทษ
คนไหนอะครับ
น้องให้หน่อยอ่ะเพื่อน
น้องคนไหนอะครับ จะให้ผมไปตาม
ใส่ปอกคออ่ะ
อ๋อมีหลายคนนะเด็ก
เด็กแรงเพื่อน
ครับ
แก๊งนายหนีตายไปสู้กับบอทแล้วอ่ะแก๊งตายไม่เอา
ใช่เหรอ
ไอวินชอบเหม่อเว้ยมึงดูมัน
โอ้ไม่รู้ดิเพิ่งมาเด็เมื่อกี้เนี่ยเหม่อมาเด็
แกปล่อยแกปล่อยน้องแกนี่
ปล่อยมันไปโตเฮ้ให้เด็กมันไปโตเฮ้
ตอนตอนพี่ผมจะบอกให้นะเมื่อกี้เหมือนแบบพวกใส่โซ่พี่คล้อง
ใช่เหรอ
เออเอาโซ่ออกได้แล้ว
เดี๋ยวค่อยปล่อย
ปล่อยโซ่ออกมาดีได้ไหมล่ะ
มันค่อยปล่อยมันยังไม่อยากมันไม่อยากกินเนื้อมันกินอาหารอยู่
โอ้ยจะกินเนื้อเลยหรือเคี้ยวยากเด้อบอกก่อนระวังติดคอตายเด้อ
ไม่มันเคี้ยวไม่ยากหรอก
เคี้ยวไม่ยากเหรอ
ใช่ถ้าไม่ใส่อาหารเสริมมันไปนะมันมันน่าจะเคี้ยวง่ายอยู่แต่ว่า
อืม
โดนใส่อาหารเสริมไปดิ
ไม่ไหวหรอกมั้ง
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ไม่ไปลงไม่ไปลงหาของหรือไปไบโอป่ะเดี๋ยวไปส่งไหม
ไม่ได้ไปไบโอไปนี่
หนีตาย
เออเอ้ยลงลงมาคนนึงหน่อยดิน้องลงมาคนนึงหน่อยไม่มีรถเขื่อลงมาคนนึง
เอาได้เปล่าไอ้แก๊งเนี่ยไอ้แก๊งเนี่ยเอาได้เปล่ามัดได้นะ
ตายเต็มเลยนะ
ได้เลยไม่ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงเขือ
เอ้ยใจเย็นตาต้าโหยจะเดินแรงอย่างเดียวเลยเดี๋ยว
ไม่ช่วงนี้เห็นหายก็เลย
อ๋อ
ไอ้วินหลับเว้ย
เดินแรงจังอ่ะน้องเดี๋ยวช่วงเนี้ย
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตามออกมาเขือ
ฮะ
วินวิน
กูคุยกับมึงกันนี่
นี่ไหน
ไปไปสภา
ท่อที่มีสองห้อง
มาแล้ว
ไม่ที่ผมบอกใส่อาหารเสริมคือใส่พวกแบบอะไรมาด้วยเวลาเล่นน่ะ
เจ๊ช่วยด้วย
ตรงไหนพี่
เดี๋ยวให้ให้ให้ไปเทเลเคครับวันนี้ วันนี้ผมจะเอาฮิโรชิก่อนมันกวนส้นตีนผมเมื่อวานเนี้ยแล้วตอนนั้นผมฉุดด้วยไม่รู้อ่ะ
แต่คิมบอกว่าขัดหน่อยจะโดนประตูฆ่ามันเห็นไม่เหมือนกันนี่ไม่ขัด
ฮัลโหลไอวินมึงลงลิฟต์มาดิมึงขึ้นลิฟต์ไปทำไมไอวิน
อยู่อยู่
วินใช่ไหมเนี่ย
ฮิโรชิเราค่อยกลับไปตีกับมันอีกรอบก็ได้ไอ้ไดมอนเฮดอะแต่ไอ้ซัมไม่อยู่เจ็ดวันนี่เดี๋ยวไอ้เหี้ย
เออไอวินแทงเพื่อนเว้ย
ไปซอกเดิมซอกเดิมไปเด้เด้ซอกเดิมเด้ซอกเดิมวิน
เดี๋ยวว่าให้ดีหัวแข็งดีกว่าวันนี้มีบัตรออกแก๊งไหมเนี่ยถ้าเขือเขือมีบัตรออกแก๊งไหมเนี่ย
มีมี
วินเอามันวิน
ไปดิไปฝากปลดกูดาวด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้ย
หมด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 
เฮ้ยกูใส่กระสุนไม่ได้วะ
ต้องรอแป๊บนึงพี่ต้องรอนายกนายกไม่แม่งไม่ยอมเทรดเงินให้ผมอะ
เฮ้ยกูกูใส่กระสุนไม่ได้เนี่ยมึงใส่กันได้ปะ
ใส่ได้ปกตินะ
ไปเลยอยู่
ใส่ไม่ได้
ใส่ได้ปกตินะ
ไม่ได้นะ
ขวามือเยอะขวามือเยอะ
ลองถอด skin ดูดิได้ไหม
โอ้ skin bug ไอ้เหี้ยเกี่ยวเหรอ
ลองดูดิได้ไหมล่ะ
skin มัน bug เหรอ
ไม่ดูก็ลองถอดดู
เฮ้ยประตูประตูประตู
เราตามแกเดินแรงแกเดินแรงโพดช่วงเนี้ย
น้องแกน้องก็น้องแกแรงก่อนอ่ะ
โอ้ย
น้องแกแรงเราก็แรงกลับดิ
โอ้ย
ใช่ไหมล่ะ
ไม่
แรงเลยมันแรงตรงไหนอะน้อง
มันต้องปกป้องชีวิตตัวเอง
พี่ยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
น้องพี่เดินแรงอ่ะ
มันก็เดินแรงมันก็เป็นยังไงวะเดินคำว่าเดินแรง
เดินแรงแกก็หกไงครับพี่
หกแล้วต้องทำยังไงล่ะน้อง
หกแล้วมันก็เรียกมันก็จะเลอะตัวเราเองไงพี่
หกหกแล้วก็เจ็ด
หกแล้วก็เจ็ดเป่าปีดิพี่เป่าปีเรียกน้องกันมานี่ดีกว่า
เรียกเรียกใครมานะ
ต้นเดิมพี่พี่
โอ้ยใจเย็น
โอเคโอเคโอเค
story กิน
ใจเย็นเลย
ลุมแทงผม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันถึงเวลามันก็มาให้เห็น
มีนัดหรือมีนัดเหรอหรือยังไง
อะไรครับ ผมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์บัญชีของพี่ก่อน
ปลาทูมาพี่ปลาทูมา
แต่ผมว่ารอบนี้พี่ถือว่าแบบพาน้องๆใจนิ่งดีอยู่นะครับเพราะพี่เพราะพี่เหมือนพี่รู้ว่าพี่สู้ตอนนี้พี่คงไม่ไม่ขนาดไม่ไหวใช่ไหม
อ่าใช่มันก็มันก็ใช่แหละรอบที่แล้วก็โดนไง
ให้ได้ให้ได้
ไม้แกงตั้มมันโหดด้วยช่วงเนี้ย
อืมโหดตลอดพี่
โอ้โหก็นั่นแหละก็นั่นแหละก็พี่หมายถึงว่าช่วงนี้แกงแกงตั้มมันมาแรงมันโหดด้วยไงก็เลยต้องหลีกให้โหดดิเนาะไม่ไม่โหดได้ไงล่ะแม่นด้วย อืมนั่นแหละ พี่ก็เลยซาซาลงดีกว่า
โอเคครับไม่พี่ซาแต่น้องพี่ไม่ซาไงครับ
อยู่พี่อยู่
ไม่ซานี่น้องมันไปทำอะไรล่ะครับ ก็ต้องให้มันกินเอาอย่างมันก็ต้องให้มันกินเกาเหลาเดี๋ย
เออก็ถ้าเดี๋ยวผมก็จะเอาเกาเหลามาเสิร์ฟแต่มันแต่ว่ามันไม่ยอมรับมาดิเออผม
ได้เหรอ
เออผมเอามาเสิร์ฟแบบหม้อร้อนๆ
แก๊งมันโหดเป็นเป็นพิเศษอะเดี๋ย
เอาวะ
มันไม่อยากกินหรือเปล่า
แต่ผมไม่อยากเสิร์ฟไอ้ตะคิมอ่ะตอนเนี้ยไม่ใช่อะไรหรอก
มันอิ่มแล้ว
เฮ้ยกินจุกๆไปก็ไม่เป็นไรหรอกถูกไหมล่ะ
ให้มันให้มันอิ่มก่อนได้ไหมวันเนี้ยให้มันอิ่มก่อนวันเนี้ย
ตอนพี่อิ่มอ่ะแล้วพี่เจอของอร่อยอ่ะผมว่าพี่ก็ยัดหาเข้าไปได้ถูกไหมล่ะผมก็เลยผมก็เลยอยากมอบอะไรดีๆให้แค่นั้นเอง
โอ้ยพี่ได้มาแล้วของดีพี่ได้มาแล้ว พี่เจอแล้วใช่
ใช่เหรอ อันนี้พี่ได้ของดีแล้วเหรอ
ไม่พี่เจอมาแล้วของดีอ่ะ ที่เองมอบให้พี่อ่ะ
อืม
แต่แต่ของดีน้องไปแล้ว
เจอไงใช่ไหมล่ะ
อะไรนะ
แต่ว่าน้องๆพี่อาจจะยังไม่เจอไง
เจอ
น้องบางคน
เจอเจอหมดแล้วเจอมาหมดแล้วเจอของดีมาหมดแล้ว เดี๋ยวพี่ขอเคลียร์ปัญหาของพี่ก่อนเด้อ
ปัญหาพี่เยอะเหรอตอนเนี้ย
ใช่ลุมเล้าจัดเลยหลายแก๊งจัด
แก๊งไหนอ่ะแก๊งไหน
ทุกแก๊งอ่ะตอนเนี้ยมองไปไหนก็มีแต่ส้นตีนหมดเลย
เมื่อวานได้ข่าวเล่นสองนี่ก็ตบสอง
ดีครับพี่
นี่ไม่ใช่หรือ
ดีครับพี่ดีครับ อะไรนะ ไม่มันก็มันก็มันก็ไหวแหละกับแก๊งที่มันไม่ได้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 ใช้อ่ะ
ไง
มันก็ไหวกับแก๊งแบบนั้นแหละแต่ก็ได้มันที่ไม่น่าไหว
โอ้โห
ถูกไหมล่ะ
พี่ก็พูดเกิน อย่างนี้พี่ก็เป็น top สอง STAR TOWN แล้ว
โอ้ยอย่าเอาพี่เป็นทีไป top เลย
อ้าว
ยังโดนสเต็ปโหดอยู่เลย
แล้ว top สอง STAR TOWN คือใครอย่างนั้นอ่ะ
นี่ไงน้องมะเขือนี่ไง
ไอ้เขื่อนไม่เอาอะไรแล้วไม่เอาแล้ว
โหด
กลับมายังครับ
อะไรอะไรนะครับ
กลับมาหรือยังครับ กลับมาหรือยัง
กลับไปไหนครับพี่
หมายถึงว่ากลับมาลั่นนะครับ อยากเห็นลั่นกับ เค โอ ดี อีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยไม่มีแล้วแก๊งผม
ทำไมอ่ะ
หมดแล้ว
เบาลงแล้วเหรอช่วงนี้
พี่ทำแก๊งเลย
แพ้พี่ตั้มไปไม่อยากเล่นแล้วงอมไปหมดแล้ว
เฮ้ยทำไมพูดกันอย่างนั้นล่ะ
เห็นไหมตั้มไปทำให้แก๊งคนอื่นเขางอมเนี่ยโหดเกินอ่ะตั้มมันชอบโหดเกินเว้ย
ไม่ แต่ล่าสุดเรื่องกับ เค โอ ดี ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เรื่องกับตั้มนะ
ก็บอกพี่ก็บอกตั้มแล้วว่าตั้มอย่าโหดเกิน
ล่าสุดปุ๊บเขาเล่น
พอตั้มโหดเกินเนี่ยคนเหมือนว่ามันก็ทำให้แก๊งแบบแผ่วแบบหยุดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ขอโทษ
เออ
ขอโทษครับพี่
แต่โหดจริงนะอันนี้ไม่ได้อวยนะ จริงๆจริง
ผมผมเดินไปก็ก้าวเท้าออกไปอีกนิดนึงพี่ก็แทงหลังผมแล้วพี่
ๆโอ้ไม่เคยพี่จะแทงหลังน้องไหมอ่ะ
พี่เวลาเวลาพี่อ้าปากอะผมก็เห็นลิ้นไก่ของพี่แล้ว
ผมว่ามันเหลืออยู่นะอาหารเสริมมี ในกลุ่มมันมันยังมีอยู่แน่นอน แบ่งกันไงอาหารเสริมอะแบ่งกัน เนี่ยนะกินเอามะเขือเข้าก็ได้
เฮ้ยแต่แป๊บนึงนะพี่ผมให้นายกเทของจากไอเจอยู่นายกไม่ยอมทำให้ผมสักทีผมไม่
เอ้ยมึงเอาทีละเรื่องก่อน
ก็ผมผมไม่มีเงินผมไม่มีเงินผมปลดดาวไม่ได้
เอ้ย นี่เดี๋ยวเอาให้อ่ะเลขอะไร
เลขหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งครับ
อ่ะเอ็มหนึ่ง
อันนี้อันนี้จะสับสล็อตเลยครับหรือว่ารอรอกัน
พี่สวัสดีครับ ใช่ใช่ใช่ครับ รอรอรอ
เบิกรถให้น้อง